ประเทศไทยได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ในภูมิภาคอาเซียน เมื่อกองทัพอากาศไทย ได้ทำการรับมอบเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุด JAS สามสิบเก้า E Gripen จากประเทศสวีเดนอย่างเป็นทางการความเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญต่อสมดุลกำลังทางอากาศ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะนอกจากจะเป็นการยกระดับศักยภาพทางการป้องกันประเทศแล้ว ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังประเทศเพื่อนบ้าน และมหาอำนาจ ในระดับโลกว่าไทยกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีการรบทางอากาศที่มีความทันสมัยที่สุดแบบหนึ่งในโลก JAS สามสิบเก้า E Gripen หรือที่หลายคนเรียกว่า Gripen E ถือเป็นการพัฒนาต่อยอดจากตระกูล Gripen ซี ดี ที่ไทยเคยมีประจำการอยู่แล้วที่กองบิน เจ็ด สุราษฎร์ธานี แต่สำหรับเวอร์ชัน E นี้ถือเป็นการก้าวกระโดดอย่างแท้จริง ทั้งในด้านสมรรถนะการบินความคล่องตัวการรบอิเล็กทรอนิกส์ระบบเรดาร์ที่ทันสมัย และความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเครือข่ายที่ครอบคลุมกว่ารุ่นก่อนมากขุมพลังของเครื่องบินรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ หนึ่ง สี่ จี ที่ให้แรงขับสูงกว่าเดิมมากทำให้สามารถทำความเร็วทะลุมอกสองและยังมีระยะปฏิบัติการที่ยาวนานขึ้นสอง หามารถติดอาวุธได้มากขึ้นรวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่สุดของเครื่องบินรบตระกูลนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ประเทศในอาเซียนไม่เคยมีมาก่อนการที่ไทย กลายเป็นประเทศแรกในภูมิภาคที่ได้ครอบครอง Gripen E ทำให้ประเทศไทย ถูกจับตามองจากนานาชาติอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้แม้หลายประเทศในอาเซียนจะลงทุนด้านอากาศยานรบเช่นอินโดนีเซียที่เลือกซู สามสิบห้า หรือ เอฟ สิบห้า เอส เวียดนามที่พึ่งพาซู สามสิบ เอ็ม เค สอง สิงคโปร์ที่ใช้งาน เอฟ สิบห้า เอส จี และเตรียมจัดหา เอฟ สามสิบห้า บี แต่การที่ไทยมี Gripen E เข้าประจักษ์ มัมการหมายถึงไทยจะมีขีดความสามารถที่ทัดเทียมกับเครื่องบินรบชั้นแนวหน้าของโลกไม่ว่าจะเป็น เอฟ สามสิบห้า Rafale หรือ Eurofighter Typhoon เลยทีเดียว Gripen E ถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินขับไล่ multirole ที่สามารถรับมือภัยคุกคามได้ครอบคลุมทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศอากาศสู่พื้น หรือแม้กระทั่งภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์ด้วยระบบเรดาร์ อี ซี เอ เรโอ นี เอส ศูนย์ห้า ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร และสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน จึงทำให้ไทยสามารถป้องกันน่านฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีก ทั้งยังสามารถใช้ขีปนาวุธรุ่นใหม่ เช่น มี ที อาร์ ที่มีพิสัยยิงไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือเป็น game changer ที่สำคัญในภูมิภาคนี้การเข้าประจำการของ Gripen E ยังมาพร้อมกับการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานและการสนับสนุนด้านการซ่อมบำรุงที่ไทยได้รับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสวีเดนเพิ่มเติม ทั้งนี้ไทยได้เน้นย้ำในความร่วมมือด้านการพัฒนาบุคลากรวิศวกร และช่างอากาศยาน เพื่อให้สามารถดูแลและบำรุงรักษาได้ด้วยตนเองในระยะยาว ไม่เพียงแต่ซื้อเครื่องบินแต่ยังซื้อความรู้และประสบการณ์ที่สามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมการบินของไทย ทยในอนาคตได้ด้วยการมาของ Gripen E ยังสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนากองทัพอากาศไทยที่ต้องการเสริมสร้างความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ ในยุคที่ภัยคุกคามมีความซับซ้อนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียด ในทะเลจีนใต้การแข่งขันอาวุธในภูมิภาคและการเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจที่อาจส่งผลกระทบโดยตรงต่ออาเซียนการที่ไทยตัดสินใจเลือก Gripen E จึงไม่ใช่เพียงการจัดซื้อเครื่องบินรบใหม่แต่เป็นการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ที่มีผลต่อความมั่นคงของชาติในระยะยาวอีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นว่าไทยยังคงรักษาความสัมพันธ์อันดีกับสวีเดนและกลุ่มประเทศ ทศยุโรปตะวันตกซึ่งอาจช่วยสร้างสมดุลต่อบทบาทของมหาอำนาจรายอื่น ในภูมิภาคการปรากฏตัวของ Gripen E ในกองทัพอากาศไทยยังสร้างความตื่นตระหนกให้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไม่อาจปฏิเสธได้หลายประเทศอาจต้องทบทวนยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของตนใหม่เพราะเครื่องบินรุ่นนี้สามารถปฏิบัติการได้แม้จากสนามบินขนาดเล็กหรือถนนสายหลักและยังสามารถปฏิบัติการได้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนซึ่งนับเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลสำหรับไทย หากเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบที่มีน้ำหนักมากและต้องการโครงสร้างพื้นฐานที่ซับซ้อนมากกว่าสิ่งนี้เองทำให้ Gripen E เป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถสร้างความได้เปรียบเชิงปฏิบัติการในทุกสถานการณ์นอกจากนี้การรับมอบ Gripen E ยังมีมิติด้านการทูตที่สำคัญเพราะสวีเดนเองก็เลือกที่จะใช้ไทยเป็นกรณีศึกษาและต้นแบบในการนำเสนอ Gripen E ให้กับประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของไทยที่จะสามารถใช้งานและดูแลเครื่องบินที่ซับซ้อนเช่นนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จึงไม่น่าแปลกใจที่สื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศต่างให้ความสนใจอย่างกว้างขวาง และวิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกันว่าการ มาของ Gripen E จะสร้างแรงสั่นสะเทือนในอาเซียนไปอีกนานแสนนานผลทางจิตวิทยาก็ไม่อาจมองข้ามได้เพราะการที่กองทัพอากาศไทยโชว์ศักยภาพของ Gripen E ในการซ้อมรบหรือปฏิบัติภารกิจจริงย่อมสร้างความมั่นใจแก่ประชาชนและส่งผลโดยตรงต่อการยับยั้งคู่แข่งที่อาจคิดท้าทายอธิปไตยไทยในขณะเดียวกันยังเป็นการเพิ่มศักยภาพในการเจรจาต่อรองทางการเมืองและการทูตระหว่างประเทศอีกด้วย เพราะในโลกยุคปัจจุบันกำลังทางทหารยังคงเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สะท้อนถึงบทบาทและอิทธิพลของประเทศนั้นๆบนเวทีโลกการลงทุนใน Gripen E จึงไม่ใช่เพียงการซื้ออาวุธแต่เป็นการยืนยันสถานะของไทย ในภูมิภาคอาเซียน ในฐานะชาติที่มีขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศที่ไม่เป็นรองใคร การที่ประเทศไทยได้รับมอบ JAS สามสิบเก้า E Gripen จากสวีเดนไม่ได้หมายถึงแค่การครอบครองเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุด ในภูมิภาคแต่ยังสะท้อนถึงการมองการไกลของผู้นำกองทัพอากาศไทยที่เข้าใจดีว่าภูมิรัฐศาสตร์ในอาเซียนกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วความตึงเครียดในทะเลจีนใต้การขยายอำนาจของมหาอำนาจนอกภูมิภาคและการแข่งขันสะสมอาวุธล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ไทยจำเป็นต้องเสริมสร้างความสามารถในการป้องกันประเทศ ให้เท่าทันสถานการณ์เครื่องบิน JAS สามสิบเก้า E Gripen ไม่เพียงแค่เป็นอาวุธที่แข็งแกร่งแต่ยังเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถต่อยอดสู่การพัฒนาด้านการบินการวิจัยและการฝึกอบรมได้อีกมากการที่สวีเดนถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ไทยหมายถึงไทยสามารถยกระดับอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของตนเองขึ้นไปอีกขั้น และในอนาคตอาจต่อยอดไปถึงการผลิต หรือดัดแปลงอากาศยานและอาวุธที่เหมาะสมกับสภาพภูมิศาสตร์ และความต้องการเฉพาะของไทย ได้ Gripen E มีระบบปฏิบัติการที่ล้ำสมัย เช่นระบบ Data Link ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆ หรือแม้กระทั่งระบบเรดาร์ภาคพื้นดินและกองเรือรบสิ่งนี้ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถทำสงครามเครือข่าย Network เค ซี อี เอ็น ที ไอ ซี Warfare ได้อย่างเต็มรูปแบบ โดยไม่จำเป็นต้องมีจำนวนเครื่องบินมาก แต่สามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่รวดเร็ว และแม่นยำแทนด้วยขีดความสามารถนี้ไทย จึงสามารถครองความได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์แม้จะมีเครื่องบินรบน้อยกว่าประเทศที่มีงบประมาณการทหารสูงกว่าเช่น อินโดนีเซียหรือเวียดนาม ซึ่งอาจมีเครื่องบินขับไล่มากกว่าแต่ไม่สามารถบูรณาการข้อมูลได้อย่างเต็ม ประสิทธิภาพอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ Gripen E เหมาะสมกับไทยก็คือเรื่อง ความคุ้มค่า สวีเดนออกแบบเครื่องบินตระกูล Gripen ให้มีค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการ และต่ำกว่าเครื่องบินตะวันตกส่วนใหญ่ ในขณะที่ยังคงประสิทธิภาพการรบสูง การบำรุงรักษาไม่ซับซ้อนเกินไปสามารถปฏิบัติการได้แม้ในสนามบินที่มีโครงสร้างพื้นฐานจำกัด หรือแม้กระทั่งบนทางหลวงทำให้ไทย สามารถกระจายกำลังได้ทั่วประเทศและยากที่ศัตรูจะโจมตีทำลายได้ทั้งหมดในคราวเดียว ซึ่งนี่ถือเป็นแนวคิดการรบที่ชาญฉลาดเพราะไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคที่มีความเสี่ยงสูง หากเกิดความขัดแย้งในเชิงการเมืองระหว่างประเทศการรับมอบ Gripen E ยังสะท้อนให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ การสร้างสมดุลระหว่างมหาอำนาจไทย ไม่ได้เลือกเครื่องบินจากสหรัฐอเมริกาเพียงอย่างเดียวเช่น เอฟ สิบหก หรือ เอฟ สามสิบห้า และก็ไม่ได้หันไปพึ่งพารัสเซียหรือจีนเพียงฝ่ายเดียวแต่เลือกสร้างพันธมิตรกับสวีเดน ซึ่งเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงด้านเทคโนโลยีการบินชั้นสูง และไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลมหาอำนาจมากนัก การสร้างพันธมิตรในลักษณะนี้ทำให้ไทยมีอิสระทางการทูตและลดความเสี่ยงในการถูกกดดันจากประเทศใหญ่ๆ ในยามวิกฤต อีกทั้งยังสร้างภาพลักษณ์ว่าไทยเป็นประเทศที่สามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับกองทัพและประชาชนของตนในด้านการฝึกซ้อมรบ Gripen E ยังเปิดโอกาสให้กองทัพอากาศไทยเข้าร่วมการฝึกร่วมกับชาติพอ นันทมิตรในระดับที่สูงขึ้น สวีเดนเองก็พร้อมจะสนับสนุนการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และมีโอกาสที่ไทยจะได้เข้าร่วมการซ้อมรบขนาดใหญ่กับชาติในยุโรปหรือเนโตมากขึ้น นอกจากนี้ความสามารถของ Gripen E ที่สามารถทำงานร่วมกับระบบของเนโตได้อย่างราบรื่นทำให้ไทยสามารถยกระดับมาตรฐานการรบทางอากาศของตนไปอีกขั้นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือผลทางจิตวิทยาต่อประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนการที่กองทัพอากาศไทยจะแสดง Gripen E ต่อสาธารณะไม่ว่าจะเป็นในการสวนสนามการซ้อมรบหรือการโชว์ศักยภาพในงานมหกรรมทางการบินย่อมสร้างความเชื่อมั่น ในกับประชาชนไทยว่าประเทศไทยมีความพร้อมในการปกป้องอธิปไตยของตนในขณะเดียวกันก็คือการส่งสัญญาณเตือนถึงประเทศที่อาจมีความขัดแย้งกับไทยว่าการคิดจะท้าทายไทยในเชิงการทหารนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป เมื่อประเทศไทยได้ตัดสินใจรับมอบ JAS สามสิบเก้า E Gripen จากสวีเดนเข้าสู่กองทัพอากาศไทยอย่างสมบูรณ์สิ่งหนึ่ง ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ก็คือไทยได้ยกระดับสถานะทางการทหารและยุทธศาสตร์ของตนขึ้นอีกขั้นในเวทีโลก เพราะการมี Gripen E ไม่ได้หมายถึงเพียงการครอบครองอาวุธที่ล้ำสมัย แต่ยังหมายถึงการมีระบบป้องกันประเทศที่ครบวงจรตั้งแต่ การตรวจจับการสื่อสารการรบอิเล็กทรอนิกส์การโจมตีทางอากาศ ไปจนถึงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับนานาชาติ ซึ่งทั้งหมดนี้หลอมรวมเป็นขีดความสามารถในการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ที่แท้จริงจุดเด่นค่ะ องค์ Gripen E อีกอย่างที่ทำให้กองทัพอากาศไทยได้เปรียบคือความสามารถในการอัปเกรดซอฟต์แวร์และระบบต่างๆได้อย่างยืดหยุ่น สวีเดนออกแบบระบบปฏิบัติการของ Gripen ให้สามารถอัปเดตได้เหมือนกับการอัปเดตซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ทำให้ไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องบินใหม่เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้า แต่สามารถพัฒนาให้ทันสมัยได้อยู่เสมอสิ่งนี้ทำให้ไทยไม่ตกอยู่ในภาวะล้าหลังเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับการใช้งานเครื่องบินรุ่นเก่าๆที่หมดอายุการใช้งานไปแล้ว นอกจากนี้การที่ Gripen E สามารถใช้อาวุธจากหลายประเทศได้ไม่ได้จำกัดเฉพาะยุโรป แต่รวมถึงขีปนาวุธจากสหรัฐและประเทศพันธมิตรอื่นๆ จึงทำให้ไทยมีความยืดหยุ่นสูงในการเลือกยุทโธปกรณ์ให้เหมาะกับภารกิจ และงบประมาณในเชิงเศรษฐกิจการที่ไทยได้รับเทคโนโลยีจากสวีเดนยังเปิดโอกาสให้ไทยสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมการบินของตนเอง โดยเฉพาะด้านการซ่อมบำรุง และวิศวกรรมการบินที่เกี่ยวข้องกับระบบ Avionics เรดาร์และระบบอาวุธสิ่งนี้อาจกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้สถาบันการศึกษามหาวิทยาลัย และหน่วยงานวิจัยในไทยหันมาลงทุนด้านการวิจัย และพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี มากขึ้น และในอนาคตอาจช่วยผลักดันไทย ให้เป็นศูนย์กลางด้านการซ่อม บำรุงและเทคโนโลยีการบินในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้หากรัฐบาลและภาคเอกชนสามารถต่อยอดโอกาสนี้ได้อย่างจริงจังสำหรับมิติทางสังคมการมาของ Gripen E ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะเยาวชนที่สนใจด้านวิศวกรรมการบินวิศวกรรมอวกาศและการป้องกันประเทศการได้เห็นกองทัพไทยครอบครอง เทคโนโลยีล้ำสมัยย่อมทำให้เกิดความภาคภูมิใจในชาติ และเป็นแรงผลักดันให้คนรุ่นใหม่ อยากเรียนรู้และมีส่วนร่วมในโครงการลักษณะนี้มากขึ้นนอกจากนี้การมีอาวุธที่ทันสมัยยังทำให้ประชาชนรู้สึกมั่นใจในความปลอดภัยของประเทศและเชื่อมั่นในศักยภาพของกองทัพเมื่อมองในมิติภูมิรัฐศาสตร์การที่ไทยมี Gripen E อาจทำให้ดุลอำนาจในอาเซียนเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดประเทศที่เคยคิดว่าตนเองมีความได้เปรียบทางอากาศอาจต้องหันมาทบทวนยุทธศาสตร์ใหม่เพราะ Gripen E ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบที่แข็งแกร่งในเชิงเทคนิคแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการยกระดับขีดความสามารถของไทยทั้งระบบและอาจกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้การเจรจาการจัดตั้งพันธมิตร หรือแม้กระทั่งการป้องปรามทางทหาร ในภูมิภาคต้องมีการคำนึงถึงไทย ในฐานะผู้เล่นหลักสื่อหลายสำนักวิเคราะห์ตรงกันว่า ห้า Gripen E อาจทำให้ไทยกลายเป็น game changer ในการแข่งขันด้านอาวุธในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะนอกจากศักยภาพด้านการรบแล้ว Gripen E ยังแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถตัดสินใจเลือกยุทโธปกรณ์ที่ดีที่สุด ไม่ใช่เพียงเพราะการเมือง หรือการกดดันจากมหาอำนาจแต่เพราะเหตุผลเชิงเทคนิค และยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับความต้องการของประเทศจริงๆ นี่จึงเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับประเทศเพื่อนบ้านที่ยังอยู่ในภาวะซื้ออาวุธตามกระแสมากกว่าการคิดเชิงยุทธศาสตร์ท้ายที่สุด การรับมอบ JAS สามสิบเก้า E Gripen จากสวีเดนไม่ใช่เพียงการซื้อขาย ระหว่างประเทศเท่านั้นแต่เป็นการประกาศต่อโลกว่าประเทศไทย พร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการป้องกันประเทศ และความมั่นคงการมาของเครื่องบินรุ่นนี้ไม่เพียงเขย่าภูมิภาคอาเซียนแต่ยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนไทย และส่งสัญญาณเตือนไปยังผู้ที่อาจคิดจะท้าทายว่าประเทศไทย มีศักยภาพพร้อมเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย ทั้งในปัจจุบันและอนาคต